สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ Glühwein กันนะคะ อันนี้เป็น Glühwein นะคะ ที่เราซื้อมาจากในซูเปอร์นะคะ ก็ขวดหนึ่งประมาณ 2 ยูโรกว่าๆเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องมาต้มนะคะ ก็คือมาอุ่นในหม้อนี่แหละค่ะ ให้มันร้อนนะคะ แต่ว่าห้ามมันเดือดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เทไปเลยค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะของ Erster Advent นะคะ ก็คือเป็นอาทิตย์แรกนะคะ ที่เริ่มมีการจุดเทียนกันนะคะทุกคนนับถอยหลัง christmas แล้ว เราจะต้มนะคะแหมนายหัวจะกินกับเราไหมเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ก็คือ Glühwein นี่เป็นเครื่องดื่ม ยอดฮิตแล้วก็เป็น signature ของ christmas นะคะทุกคน ถ้าไป Christmas market นะคะ ก็ต้องดื่ม Glühwein ค่ะทุกคน ก็อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราแค่ต้มให้มันร้อนนะคะ แต่ว่าห้ามเดือดค่ะทุกคนแฮ่ๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Glühwein ของเราต้มเองค่ะ ดื่มเองนักเลงพอนะคะ เพราะว่า Glühwein เนี่ยถ้าไปซื้อในตลาด christmas นะคะ ตกแก้วนึงประมาณ 4 ยูโร 50 ประมาณเนี้ยว่าแล้วแต่บางที่นะคะ ก็ตกแก้วนึงประมาณ 5 ยูโรกว่าเลยนะคะ ทุกคนมันแพงขึ้นทุกๆปีเลยค่ะทุกคนเราอยู่บ้านเราก็กิน Glühwein ได้นะคะทุกคนโดยการซื้อมาต้มเองค่ะ ถูกด้วย อร่อยด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน Glühwein ของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ร้อนแล้ว แต่เราเอาแค่ร้อนพอ อย่าให้มันเดือดนะคะ แค่นี้พอ ปิดเตาเลยค่ะ แล้วก็เสิร์ฟค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กิน Glühwein แล้ว นี่ค่ะ Glühwein ของเรา แล้วก็จุดเทียน Advent Advent มีแค่แท่งเดียว <laughs> น่าเอ็นดูมาก เพราะว่าทางบ้านมีเทียนอยู่เล่มเดียวนะ เอ็นดูพรุ่งนี้ค่อยซื้อค่ะ วันนี้ซูเปอร์ปิดหมดทุกอย่างเลยอ่าฮะ
Glühwein.
Glühwein.
Aus der Suppentasse.
Ja, <laughs> so keine Glas. Ja.
Hm.
Ne?
<laughs> Eine Suppentasse.
อืม อร่อย
Bei mir ist los.
ค่ะ ชื่นใจ <laughs> วันนี้ก็ขอ enjoy กับการดื่ม Glühwein นะคะ แล้วก็สุขสันต์วันแรกของการจุดเทียนเล่มที่1นะคะ as a Advent กันค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Also ganz ehrlich, ich werde es versuchen.